ADV350 นะครับ อันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 60 วัตต์แสงกว้างนะครับผมดวงใหญ่นะครับ อันนี้แสงมัน ก็จะได้อยู่ประมาณ 3 เลนถนนเลยนะครับผม มาดูลำแสงกันนะครับ อันนี้เดินสวนให้ดูแล้วนะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตา รถที่สวนทางนะครับผม แล้วก็มาดูนะครับ อันนี้คือไฟต่ำนะครับ ปิดนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบมองขาวๆอยู่ตรงนั้นหน่อยๆนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงอย่างเดียวนะครับ ไฟสูงก็คือสีเหลืองนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นต่ำขาวสูงเหลืองนะครับ เปิดค้างก็คือเปิดไฟสูงลดค้างนะครับ กดพาร์ทก็ได้ตามมือนะครับ เปิดไฟต่ำอยู่นะครับ ดีดสูงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หรือจะเปิดพร้อมกันนะครับ ก็จะมีสวิตช์ ที่แยกออกมาจากตัวรถเลยนะครับ สวิตช์ที่ใช้กับรถนะครับ ก็จะเป็นแค่สวิตช์ไฟพาร์ทไฟสูงนะครับ ผมตัวเดียวเท่านั้นนะครับ งานเป็นงานเดินใหม่ทั้งระบบนะครับ ผมไม่ได้ดึงไฟจากไฟหน้ามาใช้กับสปอตไลท์นะครับ เราใช้ไฟส่งจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์แยกเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับลูกค้าติดตั้งเป็น ตัว USB ชาร์จนะครับ เพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ เป็นไฟสีเขียวนะครับ ปิดเปิดเป็นระบบสัมผัสนะครับ เป็น 2 ช่องแบบ Quick Charge นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานของ SUNBEAM เองนะครับผม แต่ยังไม่ได้ตีแบรนด์นะครับ ประมาณนี้เนาะ ไฟหน้าไฟสปอตไลท์นะครับ นี่ ปิดนะครับ แสงถนนสว่างนะครับ สว่างมากนะครับ ถนนเส้นนี้นะ ต่ำสูงต่ำแล้วก็สูงอย่างเดียวครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ SUNBEAM คู่เดียวจบพร้อมประกัน 6 เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งครับ ฟรีค่าแรง 1 ปีเต็ม